เนี่ยประหยัดเงินได้เยอะเลยหนูอ่ะ
อ้าวพี่ไม่กินเหรอ
ไม่พี่ผมกินไปหมดเมื่อกี้เลย
เอาเหรอ
มาให้แห่มาแห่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 เพื่อนเฮ้ยเพื่อน
เปี้ยเลยล่ะ
ฮะ
เป็นอะไรเนี่ย
อะไร
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกับหมาแล้วเดี๋ยวนี้
นี่คือเพื่อนพี่ช่วยแห่
ไอ้แห่
กลับชาติมาเกิดชาตินี้เกิดเป็นหมา
เดี๋ยวเพื่อนที่สมัยไหนสุโขทัยพี่สุโขทัยอ่ะ
กลับมาจาก กลับมาจากไหนเนี่ย
กลับชาติมาเกิดไง
ต้องเรียกเขาว่าไง
เฮ้ยหันมาพี่แห่พี่แห่พี่แห่
เฮ้ยเฮ้ยหันนะหันนะ
หันมาหันมาพี่
โอ้นี่อายุมากกว่าเราอีกเหรอ
อายุมากกว่า
พี่แฮ่
พี่แห่เฮ้ยโหน่งเพื่อนเราไงจำได้เปล่า นี่เนี่ยไอ้ไหว้พี่เขาสิ
แฮ่ พี่แฮ่สวัสดี
เออ
พี่มีเส้นตื้นตาม
เออ
เดี๋ยวพี่เท่งหลอกวะ
อืม
ใช่หรือเปล่า
เนี่ย
เอ้ยไม่หรอก
มันเป็นไปได้ที่ไหนแล้วมันไม่ใช่แล้ว
อ่าพี่มา
ไม่หรอกไม่หรอก พี่แห่
อันนี้ซื้อมาฝากพวกผมเหรอ
ตั้งแต่ที่สมัยเป็นมนุษย์แล้วชอบชอบกินขนมครกมากเลย
อยู่จะ
พี่แห่เนี่ยนะ
เออ
อย่าบอกว่าจะซื้อมาเนี่ย ให้อาหมาเอ้ยไม่ใช่
ให้เพื่อน
พี่แห่พี่แห่เนี่ยครับพี่แห่
พี่แห่
พี่แห่พี่แห่
เออ พี่แห่มาเนี่ยเอ้ยแห่เพื่อน เนี่ย
นี่ของพี่แฮ่เนี่ย
เออ
อืม
อืม
เอ้า
เอา
โอ้
โอ้ตายเลย
เฮ้ย เฮ้ยวันนี้ออกทีวีแล้วเพื่อน
พี่แห่เหมือนพี่แห่ไม่ชอบเนาะ
พี่แฮ่เอาป่ะพี่แฮ่
อิ่มแล้ว
ชอบกินนมครกกันดิ
ชอบกินขนมครกอืมไม่
อืม
อืม
กล้าลงกลัวกลัว
เฮ้ย
กลัว
กลัวความสูงหมา
เหรอ
ไม่กล้าลง
มันร้อนเหรอ
อืม
มันร้อนเหรอพี่
เอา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 ไม่ไม่กล้าลงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แสดงว่า พี่พี่แห่ชอบชอบกินขนมครกกับพี่
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
อร่อยไหม
ไอ้แห่
อ้าว
ฮะ
ไอ้แห่เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เท่งเอาแล้วอันนี้ไม่ใช่
อะไรวะ
นี่ไม่ใช่แห่เหรอ
แห่เหรอ
เฮ้ยวิญญาณเข้ามาเนี่ยนี่
อ้าว
เฮ้ย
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 เฮ้ยเนี่ย
เป็นไงล่ะ
อ้าวอะไรน่ะ
เฮ้ย
บอกพี่แห่สมัยเป็นเพื่อนเนี่ยชอบกินขนมครก
ชอบกินขนมครกเอ้ย เออเออเออนะนี่นี่ก็เพื่อนนี่ก็เพื่อนกัน
เออ เพื่อนกันอ๋อพี่แห่
เหรอ
เฮ้ยอร่อยจริง
อืม อืม
ผมกินดิ
เฮ้ยพี่แห่แย่ดิ ไอ้แห่
โอ้
โอ้
เดี๋ยวมันย้ายไปกันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอพี่
อะไรวะไอ้นี่
ผมถามจริงตอนวัยรุ่นพี่ตกรถสำล้อแล้วสมองฟาดพื้นป่ะเนี่ย
ไม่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  ไม่มีเลย
ไหน
เออเฮ้ยอีแห่
อ๋อ เดี๋ยวอะไรยังไงเนี่ย
เฮ้ยเอานี่อีแห่เหมือนกันอีแห่สองแห่เลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย เอา นี่เพื่อนกันหมดเลยนี่
เพื่อนกันหมดเลย
โอ้โหเฮ้ย
เพื่อนกันหมดเลย
นี่ก็ห้าแห่เลยพี่
ห้าแห่เลยที่เนี่ย ห้าแห่แล้วเรามันจะกัดแล้วห้าแห่เนี่ย
อ่า
เออ
ไม่ใช่เสียงหมา
ไม่ใครใครกินขนมครกก็เป็นเพื่อนหมดเลยเหรอ
เฮ้ย
ไอ้แฮ่
ไอ้แห่
เฮ้ยแฮ่
แห่เหรอ
หกแห่แล้วเนี่ย
หกแห่แล้ว
เออ
โหแห่กับชาติมาเกิด
เออ
เออแห้งจริง
ผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะแถวบ้านผมเขากินขนมครกหมดแหละ
เออ
แห่ทั้งตำบลอย่างนั้นอ่ะ
เออพี่โดนหลอกขายหมาแล้วล่ะ
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
เอาเหรอ
เขาก็แห่หมดเลยดิ
ใครขายมาให้เนี่ยหมาเนี่ย
เออ
นี่เขาบอกเขาขายเท่าไหร่เนี่ยบอก
อืม
สี่หมื่น
โอ้
โอ้สี่หมื่นใครจะโง่ซื้อ
เออจะบ้าเหรอ
พี่ก็เลยไม่เอา
ไม่เอาหรอกเอากันสองหมื่นได้ไหม
อ๋อ
เขาแถมให้สามตัว
หมาเลยโอ้เป็นแพ็กเกจด้วยแถมสองตัว
เจอแล้ว
โอ้เจอแล้ว
เจอแล้วไอคนที่โง่อะ